สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อิงก็จะมาแบ่งปัน 5 ท่าเพื่อป้องกันนิ้วล็อกนะคะ หรือว่าใครที่มีปัญหานิ้วล็อก หรือที่เขาเรียกว่า พวกอาการแบบออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วอะค่ะ ก็สามารถนำท่านี้นะคะ ไปบริหาร นิ้วได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลย ท่าที่1นะคะ ให้จีบมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ คลี่ออกแบบนี้ค่ะ สุดๆเลยนะคะ นี่ 1 2 3 4 5 ที่2นะคะ นี่นะคะ งอนิ้วมือมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดีดออกค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ ต่อไปมาดูท่าที่3กันเลยนะคะ ท่าที่3นะคะ คล้ายๆกับท่าที่2เลยนะคะ ก็คือกำนะคะ แล้วก็ ดีดออกนะคะ 2 3 4 5 ต่อไปท่าที่4นะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ รูดนะคะ จากปลายนิ้วชี้ 1 แล้วก็นิ้วกลางนะคะ นิ้วนางนะคะ ลงมาที่นิ้วก้อย แล้วก็รูดกลับนะคะ อันนี้คือ1นะคะ ท่าที่5แล้วนะคะ ท่านี้เลยนะคะ แบมือนะคะ แบมือเหยียดมือตรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ กรีดนิ้วเข้าหาลำตัวนะคะ 1 2 3นะคะ มาตั้งแต่นิ้วก้อยเลยนะคะ 2 3 4 5 โอเค ไปแล้วนะคะกับ 5 ท่าที่จะช่วยบริหารนิ้วของเราลดโอกาสการเกิดนิ้วล็อกได้ง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำได้ทุกที่เลยสำหรับ 5 ท่าที่แบ่งปันไปเมื่อสักครู่เราก็สามารถทำพร้อมกันได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาเลยนะคะ ก็ทำสลับไปมาไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ 5 ท่าที่นำมาแบ่งปันกันวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ถูกใจ ถ้าคลิปวิดีโอนี้โดนใจนะคะ กด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ